สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วทักโค้ชมาเลยนะครับ โอเค วันนี้เรามากันสองทุ่มแปดนาทีได้นะครับ แล้วก็ <laughs> สวัสดีครับ ใครมาคนแรกเอ่ย วันนี้จริงๆเป็นแท็กติกนะครับ เป็นแท็กติกสำหรับการที่เราจะจัดการให้แฟนเก่ากลับมาลงตัวกับเรา ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่จะให้แฟนเก่ากลับมาเราก็มักจะเจอ อุปสรรคพอสมควรนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง mindset ของเขานะครับที่เขาตัดสินใจว่าจะไปจากเราแล้วไม่คิดจะกลับมาอืมซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการที่ คุณและเขาเข้ากันไม่ได้ครับ อ่า วันนี้โค้ชจะมาเร็วไปเร็วเลยนะครับวันนี้มาเร็วไปเร็วนะครับ โอเคใครเข้ามาแล้วก็ทักโค้ชมานะครับเออ ครับ เอาวันนี้ mission มีคนทำได้นะครับโอเค mission หนึ่งวันเยี่ยมครับโค้ชเกือบทำไม่ได้เหมือนกัน นะ ทีนี้เองครับเอาดีมากดีมากอ่าคุณกิฟอยู่ด้วยดีมากนะสำหรับหลายๆคนนะครับที่อยากจะให้แฟนเก่ากลับมาลงตัวแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาไม่กล้ากลับมาเต็มร้อยก็เพราะว่าความรู้สึกบางอย่างที่เกิดขึ้นในใจอาจจะเป็นความกลัวนะครับความกลัว ความไม่มั่นใจ กลัวที่จะเจ็บกลัวที่จะผิดพลาดอีกครั้งหนึ่ง บ่อยครั้งครับที่ผู้ชายเองเขารู้สึกว่าเขารักเราแต่เขาก็ไม่กล้าจะกลับมามันมีคำถามหนึ่งในใจของเขาเสมอครับว่าเราเข้ากันได้จริงหรือเปล่า แล้วเธอจะเลิกทำนิสัยแบบเดิมที่ทำให้ฉันเจ็บได้หรือไม่ บางครั้งเขาก็อยากที่จะไว้ใจแล้วก็กลับมาหาเรานะครับหลายหลายคนครับเป็นอย่างนั้น แต่ เพราะความกลัวสิ่งเหล่านี้ครับความเจ็บความรู้สึกขยาดหรือว่า กลัวต้องเสียเวลาฟรีๆอะไรก็ตามเนี่ยมันทำให้เขาโฮโฮก็คือยับยั้งชั่งใจไม่เต็มร้อยกับเรา ใครเคยเป็นบ้างครับใครเคยเป็นบ้าง ไม่เต็มร้อยกับคุณซึ่ง บางครั้งเองครับเวลาที่เราพยายามจะทำดีกับเขาทำให้ทุกอย่างโอเคนั้น คุณจะได้ยินบางคำพูดครับว่าเหมือนกับ เราเข้ากันไม่ได้หรือเปล่าฉันคิดดูแล้วว่ามันไม่โอเคนะฉันรู้สึกไม่มีความสุขเวลาที่อยู่กับเธอ อืม พูดถึงขั้นนั้นเลยนะครับฉันรู้สึกไม่มีความสุขเมื่ออยู่กับเธอนะเออเราคงเข้ากันไม่ได้จริงๆแหละแหละ เออเราคงเข้ากันไม่ได้จริงๆนั่นแหละ อืมฉันรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขอะไรก็ตามเนี่ยคุณจะได้ยินประโยคพวกเนี้ยประปราย นะถ้าใครมาโค้ชกับโค้ชก็แทบจะไม่ได้ยินประโยคเหล่านี้หรอก ยากมากยกเว้นแต่จะไม่เชื่อโค้ชอาจจะโดนประโยคเหล่านี้กลับมา โอเค ดังนั้นครับ เอ่อบางคนเขาหายไปคือเขาจบกับเราแล้วนะครับแล้วก็หายไปจากชีวิตเราสักพักหนึ่ง บอกว่าขอกลับไปทบทวนตัวเองก่อน แล้วก็กลับมาใหม่ครับกลับมาใหม่ด้วยคำพูดแบบนี้นะครับว่าเขาไม่มั่นใจเลยว่าเราจะไปด้วยกันได้จริงๆหรือเปล่า เราจะพูดยังไงดี เออเราจะพูดยังไงดี เราจะพูดยังไงดีเมื่อเจอคนที่เขาพูดกับเราแบบนี้ อืม คุณคิดยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับคุณคิดยังไงคอมเมนต์มาได้โค้ชจะมีแท็กติกให้เพราะบ่อยครั้งครับที่เวลาเราพยายามทำอะไรดีๆไปแล้วเจอประโยคเหล่านี้ขึ้นมาปุ๊บอ่ะคุณจะรู้สึกเหมือนกับ upset รู้สึกฟาวรู้สึกหดหู่รู้สึกกูต้องเริ่มใหม่อีกแล้วเหรอวะ เอออันนี้ไม่ได้พูดเจาะจงใครนะครับอันนี้พูดรวมๆจริงๆอันนี้โค้ชการันตีได้นะพูดรวมๆจริงๆครับเออ มันเหมือนจะโอเคแล้วกำลังจะโอเคโอเคแล้วกำลังจะโอเคเรื่อยๆแล้วทุกอย่างเริ่มใกล้แล้วและฉันก็อยากที่จะรวบรัดให้เรากลับมาคบกันได้จริงจังอีกรอบนึงอ่ะแต่เขาก็จะเริ่มกังวลความกลัวทุกอย่างจะกลับเข้ามาพอพอเริ่มใกล้กับเรามากขึ้นเรื่อยๆครับ อืม ใครเคยเจอบ้างครับ มีไหมมีไหม ดังนั้นแล้วว่าเวลาที่คุณเจอประโยคแบบเนี้ยครับแล้วเราจะรู้สึกว่า มัน มันจี๊ดขึ้นมาเลยอ่ะเราจะต้องกลับไปอยู่ในความเจ็บอีกรอบหรอวะตัวเรานะตัวเรานะเจ็บที่เขาไปจากเราเจ็บที่ต้องอยู่อย่าง ไม่ชัวร์ไม่แน่นอนไม่มีอะไรให้มั่นใจได้อะมันจะทำให้เราทรมานมากและทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจกับคำพูดแบบนี้ของเขา คำพูดที่ประหนึ่งว่าเขาไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ของเราว่าจะไปต่อได้ ก็เราจบไปแล้วนี่ ฉันก็คิดดูแล้วว่ามันไม่ไม่โอเคที่เราจะอยู่ด้วยกัน อืม เราจะทำยังไงมีวิธีรับมือยังไงเออเออ จริงๆมันก็ apply มาจากมัดใจ รับมือผู้ชาย toxic นะครับอ่าเทคนิคนี้ก็ apply มาได้ แต่ว่าโค้ชจะไม่ได้บอกวิธีที่แบบว่าตรงกับ toxic ทีเดียว เพราะเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่ toxic เหตุการณ์นี้คือความรู้สึกของผู้ชายที่เขาไปไต่ตรองแล้วเขารู้สึกว่า ไม่มั่นใจว่ะ กลัวว่ะ ยังไม่โอเคว่ะ ยังไม่พร้อมอ่ะ แล้วบางครั้งเองก็โดนเรา เข้าหาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเขาก็เกิดความกลัวได้ครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ คุณผู้หญิงก็กลัวเป็นเหมือนกัน เหมือนกันครับ เออ แล้วพอเจอประโยคนี้เข้าไปปุ๊บ เราก็จะพูดอะไรไปบางอย่าง ที่อาจจะทำให้เขารู้สึกว่า โอเค ก็นั่นแหละ จบไปมันดีแล้ว มันโอเคแล้ว จบกันนะถูกต้องแล้ว เออ ก็แน่ละเธอไม่รักฉันจริงๆละสิ อืม ฉันทำดีเท่าไหร่เธอก็มองไม่เห็นหรอก อ่า อะไรก็ตามที่เป็นประโยคถัดจากคำพูดว่าเขาบอกว่าเราเข้ากันไม่ได้อะมันจะเป็นเชิงลบค่อนข้างเยอะครับ เพราะมันเสียความตั้งใจเราไง เราอุตส่าห์ตั้งใจขนาดนั้นแล้วอะแล้วมันไม่ work อะ แน่นอนเราเสียใจ คนก็ยอมรับเราเสียใจปุถุชนธรรมดาต้องเสียความคาดหวังอยู่แล้ว แต่เราจะไม่ทำให้มันแย่กว่าเดิมครับ เพราะบ่อยครั้งคนทั่วๆไปทำให้มันแย่กว่าเดิมโดยที่ไม่ตั้งใจ และโค้ชก็จะให้สองข้อเพื่อให้คุณรับมือกับคำพูดที่ทำให้คุณทรมานแบบนี้ โอเค โอเค เออ คุณกี้บอกคุณคุณนะคะ <laughs> โอเค อ่ะ ใครใครที่ได้ฟังผู้ชาย toxic ไปแล้วก็จะรู้ว่า tactic หนึ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรนะครับ ซึ่งโค้ชจะให้ตรงนี้เลย ส่วนหนึ่งสำหรับใครที่ไม่เคยฟังรับมือผู้ชาย toxic ก็ถ้าอยากจะรู้เพิ่มเติมก็ไปฟังได้ อืม โอเค ครับ อ่ะ เวลาที่คนเขาพูดว่าเราเข้ากันไม่ได้นะครับ สิ่งที่คุณควรจะทำคืออย่างที่หนึ่งครับ ถ้าคุณชอบเขามาก คุณโอเคกับเขามาก รักเขามาก อย่านะครับ อย่า ชวนเขาทะเลาะครับ เอออย่าคิดว่าคุณทุ่มเทมาแล้ว คุณควรต้องได้อะไรจากอย่างจากเหตุการณ์นี้ หรือจากสิ่งที่คุณทำ no ไม่ต้องครับ ยิ่งคุณทำแบบนั้น ยิ่งทำให้เขารู้สึกกลัวคุณมากกว่าเดิม บ่อยครั้งครับ ที่คุณเองอ่ะ จะทำให้เขาย้ำเตือนถึงความหลังครั้งเก่าได้ง่ายจากการกระทำในปัจจุบัน โดยที่คุณเองอาจจะไม่ตั้งใจ แต่ยิ่งทำแบบนั้นมันยิ่งฟาวครับ สิ่งเดียวที่ควรทำคืออย่าทะเลาะ อย่างที่สองครับ ถ้าไม่ทะเลาะคือยังไงด้วย ไม่ต้องใส่ใจคำพูดเขา ไม่ต้องใส่ใจคำพูดเหล่านี้ของเขา หากคุณได้ยินคำพูดเหล่านี้บ่อยๆ แต่แต่ขอโทษ แต่คุณยังมีโอกาสได้คุยกับเขา แสดงว่าคุณมีโอกาสอยู่ครับ ผมขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วย คุณมีโอกาสที่จะชนะใจเขาได้แน่นอนครับ เพียงแต่ว่าถ้าเขาพูดบ่อยๆ แปลว่าเรารุกเขามากไป หรือเขากำลังกังวลว่าเขาจะกลับมารักคุณได้เต็มร้อยอีกครั้งหนึ่ง เขากำลังกังวล เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าใส่ใจคำพูดเขา มันไม่จริงครับ มันไม่จริง เขาโอเคที่จะโอเพนให้เรา เปิดโอกาสให้เราโอเคนี่คือข้อสองนะครับ ข้อที่สามครับ ข้อนี้คุณอาจจะขัดใจแต่โค้ชจะบอกตามตรงว่า ถ้าคุณอยากจะเล่นให้เป็นอ่ะ คุณต้องเล่นข้อนี้ นี่คีย์สำคัญเลยนะคีย์แพงเลยนะครับเออคีย์แพงคีย์แพงหลักแสนเลยนะครับโค้ชบอกให้เลยว่าคีย์แพงหลักแสนผมแจกเฉพาะคนที่ดูไลฟ์ในตอนนี้เท่านั้น ถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งบอกคุณเข้ากับเขาไม่ได้ คุณจงบอกว่า คุณเห็นด้วย กับคำพูดเขา เออ คุณเห็นด้วยกับคำพูดเขา แต่ แต่อะไรรู้ป่ะ แต่ แต่คุณเห็นด้วยแบบที่มันไม่สำคัญ เออ เออ เป็นเป็นเป็นไหมเป็นไหม เห็นด้วยยังไงว่าแบบไม่สำคัญเห็นยังไงอะโค้ชอยากรู้ละเซ อืม สมมติว่าเขาบอกเราเข้ากันไม่ได้ อ่าสิ่งที่คุณควรทำคือทำให้ทำให้เหมือนเขารู้สึกว่าเราไม่ขัดกับเขาเพราะถ้าคุณขัดกับเขาก็แสดงว่าอะไร คุณพยายามจะต้อนไก่เข้าเข้าเล้าอ่ะหรือว่า จะตกปลาแล้วก็ปลามันกำลังจะ ติดเบ็ดคุณอ่ะแล้วคุณมือสั่นแล้วมันยิ่งหนี คุณไปพยายามตะครุบมันอ่ะยิ่งยากกว่าเดิมถูกไหมครับอย่าครับคุณต้องนิ่งให้มากที่สุด แล้ว สอดคล้องกับความคิดของเขาเห็นด้วยครับเออ ถ้าเขาบอกว่าเราเข้ากันไม่ได้นะ อืม ก็จริงนะ ก็บอกงี้เลยก็จริงนะ บ่อยครั้งอ่ะ ฉันก็มี ความคิดแบบนี้ เข้ามาบ้าง อืม แล้วมันก็ผ่านไป <laughs> ใครตามทันบ้างประมาณนี้ครับง่ายๆครับ บางครั้งเนี่ยฉันก็คิดเหมือนกันนะ อืม บางครั้งก็ฉันก็คิดเหมือนกันนะอืม แค่นั้นครับพอแล้วครับ แค่นั้นพอแล้วครับแค่นั้นคุณผ่านครับเรื่องนั้นไม่ต้องพูดเรื่องนี้ อ่าพอจบไม่พูด พูดทำไมอ่ะคุณจะง้อเขากลับอ่ะคุณจะคุยกับเขาดีๆอ่ะ ถูกป่ะอย่างน้อยคุณต้องเห็นด้วยกับเขาก่อน เขาจะได้รู้สึกว่าวางใจคุณได้แต่ไม่ใช่คิดว่าเอ้ยจะเอามันท่าเดียวเลยจะเอามันท่าเดียวเนี่ยมันหนีครับมันกลัว ไม่ได้ครับเดี๋ยวไก่ตื่นใจเย็นครับเออบางครั้งฉันก็รู้สึกมีความคิดแบบนี้แวบเข้ามาบ้างเหมือนกันนะ พูดตรงๆเลยครับ เรากำลังจะบอกอะไรเขาหนึ่งคือฉันเห็นด้วย ฉันก็คิดเหมือนเธอ ไม่ค้าน สองคือไอ้ความคิดเนี้ยที่เธอมีอ่ะมันแค่แวบเข้ามาเท่านั้นเอง มันไม่ได้อยู่นาน โอเคมันไม่ได้อยู่นานฉันก็มีเหมือนกันแวบเข้ามาแล้วมันก็ผ่านไป อืม แค่นั้นจบครับ แค่นั้นจบ แล้วคุณจะทำให้ความรู้สึกของผู้ชายที่คุณอยากจะเอาเขากลับมาเนี่ย เขาจะต่อต้านคุณน้อยลง และเขาจะรู้สึกว่าความคิดของเขาอะ หรือคำพูดชุดนี้ของเขาอะ มันเป็นเรื่องที่แค่ผ่านมาแวบเดียว ไม่จีรังไม่จริง ไม่จริงเท่ากับความรู้สึกจริงๆ ที่เกิดขึ้น เพราะถ้าวันนี้เขายังอยู่กับคุณเขายังคุยกับคุณได้ก็แสดงว่าเขาให้โอกาสแล้ว เออแสดงว่าเขาให้โอกาสคุณแล้วครับ ดังนั้นอย่าทำให้โอกาสพัง ลึกไหมลึกไหม อธิบายลึกใช่ไหมเออนะครับคีย์นี้คีย์แพงเลยครับผมบอกเลยเลยว่าถ้าเราอยากให้ใครสักคนหนึ่งกลับมานะ คุณควรจะมีแท็กติกเหล่านี้ คืออันนี้เอาไว้เอาไว้ตอนพูด นะซึ่ง ถ้าเป็นการกระทำโค้ชก็สอนกับทุกๆคนที่มาโค้ชส่วนบุคคลกับโค้ชเสมอว่า เออไม่ทะเลาะ สอดคล้องกับเขาสอดคล้องกับไอเดียเขาอ่าถ้าใครใครมาปรึกษาส่วนบุคคลโค้ชจะบอกว่าอ่ะฮะ ไม่พูดก็ได้ปล่อยผ่านก็ได้โอเคป่ะนั่นนั่นคือแท็กติกระดับหนึ่งแต่ถ้าอยากสวนนะ ก็สวนแบบนี้ครับที่โค้ชบอก และมันจะทำให้คนที่เขาอยากที่ที่จะต่อต้านคุณน่ะเขาจะเปลี่ยนไปเขาจะรู้สึกทันทีว่า ต่อต้านทำไมวะต่อต้านแล้วมันเหนื่อยวะกลับมารักกันดีกว่า จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า น้องแก้มบอกถูกใจอ่าดีใจตอบถูกส่วนหนึ่งเก่งมากครับ อ่า เห็นด้วยกับเขาถึงความไม่มั่นใจของเขาบอกเขาที่เราเลิกกันส่วนหนึ่งเราก็มีส่วนผิดด้วยเหมือนกัน อันอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้แต่ว่า โค้ชจะมินิมัลส์มันนิดนึงนะครับหลายหลายคนเขาอันเนี้ยเหมาะกับการพูดครั้งแรก เหมาะการพูดครั้งแรกแต่ในธีม เคสเนี้ยคือการพูดกันมาระดับนึงแล้วว่าเออเออแล้วมันเรื่องเรามันควรจะจบก็พูดกันนานแล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่ยังให้โอกาสเราอยู่อ่ะก็ยังมาคุยกันอยู่อ่ะถ้าคนมันจะจบกับคุณจริงๆอ่ะมันไม่มาคุยกับคุณหรอก จริงหรือเปล่าอ่ะเออถ้าเราจบจริงๆแล้วเราจะมาคุยกันทำไม ส่วนใหญ่มันไม่ได้จบจริงไง มันก็แค่แบบแค่ปากพูดอ่ะแค่ต้องการเอาอีโก้อ่ะแค่ต้องการเอาชนะเราอ่ะ จริงหรือเปล่าครับผู้ชายที่บอกจบกับคุณอ่ะบ่อยครั้งที่มันยังคุยกับคุณอยู่อ่ะ เออ จริงหรือเปล่า โดยที่เวลาเราเริ่มเข้าใกล้มันมากขึ้นเรื่อยๆเข้าใกล้มันมากขึ้นเรื่อยๆปุ๊บ มันจะเริ่มบอกว่าเพื่อนกันเพื่อนกันอย่าคิดมากอย่าคิดมากเพื่อนกันเพื่อนกัน ใครเคยเจอบ้าง แต่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่เพื่อนกัน ตัวเขาเองก็รู้ เอ่อตัวผู้ชายเองรู้ครับ นะดังนั้นเอาเป็นว่าเราก็เนียนไปนะครับอย่าไปบอกเขาว่าเรารู้เอาให้ว่าเขารู้สึกอีโก้เขายังดีอยู่ นะเออไปบอกเขารู้เสร็จปุ๊บไกลตื่น เดี๋ยวมันจะรู้สึกว่ามันตามเราไม่ทันไม่ได้ครับเราต้องทำเนียนให้เขารู้สึกว่าเราตามเขาไม่ทัน และนั่นจะทำให้คนที่คุณจะอยากได้เขากลับมาตายใจง่ายขึ้นมาก โอเค เคลียร์ไหมครับเคลียร์ไหมครับนะเออ เอาไปลองเล่นดูนะครับสำหรับผู้หญิงหลายๆคนนะที่กำลังเจอเหตุการณ์นี้อยู่นะครับเข้ากันไม่ได้เรา อ่าฉันคิดแล้วไม่มีความสุขเวลาเราอยู่ด้วยกันอะไรก็ตามอะไรพูดทำนองนี้นะคุณเล่นตามประโยคที่โค้ชพูดเลย นะครับแล้วเกมเปลี่ยนแน่นอนโค้ชการันตี โอเค อ่ะได้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับวันนี้บอกว่ามาเร็วไปเร็วจริงๆพบกันใหม่คราวหน้านะครับอย่างน้อย mission ฉันก็ยังไปต่อนะจ๊ะ <laughs> ยังรอดอยู่อีกหนึ่งวัน ขอบคุณนะครับขอบคุณจากน้องแก้มนะขอบคุณคุณกิฟต์สวัสดีครับ